สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับค่ายของ Space Gaming นะฮะบนเว็บของ LSM99 นะครับ คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ตัวนี้ผมพามาปั่นสล็อตตัวอะไรอะ ตัวของค่าย Space Gaming นะฮะในทุน 500 แล้วก็ bet ตัวนี้ 25 บาท ตัวนี้ สล็อตชื่อ Tiger Warrior เนี่ยมาเป็นเสือมีเสือทั้งหมด มีเสือไฟเสือน้ำเสืออะไรไม่รู้เนี่ยเป็นอะไรอะ นักสู้เสือ Warrior ไอตัวเสือไฟนี่รู้สึกว่าจะได้โบนัสเยอะสุด ก็สำหรับใครที่ดูตัวรายการจ่ายไม่ทันนะฮะสามารถกลับไปย้อนกลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันดีกว่าว่าเวลาเอฟเฟกต์การแตกอะไรยังไงเป็นไงบ้าง นี่ฮะยังไม่ทันเข้าโบนัสเลย big win เข้าแล้ว สวยงาม เอาว่า อ้าวได้โบนัสด้วย หมุนฟรี 20 ครั้ง จัดไป ปั่นฟรี เป็นไงล่ะ Warrior เนี่ย เอาว่า วายเข้า ได้อยู่เท่าไหร่วะ สำหรับใครที่สนใจนะฮะ ผมทิ้ง LINE แอดไว้ให้ใต้คลิปแล้ว ถ้ายังไงลองทักเข้าไปสอบถามดูนะครับ วายเข้ารัวๆเลยเว้ย เอาว่า อยากได้เสือไฟเยอะๆ มีแต่ตัวหนังสือเข้ามาเพียบเลย แม่ ปั่นฟรีเยอะไปแล้ว 5 ครั้งละไอ้หนู มีคำรามบ่อยๆหน่อย วายเข้าบ่อยๆก็ได้ เอาว่า เฮ้ย ได้ไหน เจ 3 ครั้ง อะไรเข้า ตัวไหนเข้า เอาว่ะ big win มาอีกรอบนึง ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ เอาว่า 1,500แล้วว่า 1,600ว่ะ บวกเท่าไหร่เนี่ย 2 ครั้ง โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ จบไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวสล็อตตัวนี้ ถ้าใครสนใจก็ลอง add ไปด้วยได้นะครับสำหรับสล็อตตัวนี้ไงผมมาเล่นให้ดูเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่กับสล็อตตัวหน้านะครับ สวัสดีครับผม
Oh, baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on, come on with me, baby.